จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่ 34 สายตาของนางจับจ้องอยู่เพียงที่เดียว ป่าทึบบนภูฟากตรงข้ามห่างออกไปไม่ไกล หิมะที่กองสุมหนาอยู่บนกิ่งใบ ประหนึ่งช่วยสวมเสื้อคลุมสีเงินแก่ภูไพร ในสายตาของทุกผู้คนที่มองดู แสงสีขาวบริสุทธิ์นั้นกลับให้ความรู้สึกอึดอัดและกดดัน ภายใต้แสงนั้นมีศัตรูถือทวนแหลมคมดักซุ่มอยู่มากมายเพียงใด ทันทีที่กลองศึกรัวกระหน่ำอาจเป็นกองทัพหมื่นม้าโถมถลักออกมา หรืออาจจะเป็นหาธนูแหลมคมนับพันหมื่นครอบคลุมลงมาหา ทว่าในตาที่จ้องมองแน่วนิ่งของพิงถิงกลับไม่มีวี่แววหวาดหวั่นหรือกราดเกรี้ยวแม้แต่น้อย สีหน้าของหญิงสาวอ่อนโยนอย่างประหลาด ผู้ซึ่งอยู่ณที่นั้นคือผู้ที่นางคุ้นเคยมากที่สุด คือผู้ซึ่งเคยกอดคอกันเล่นซน อยู่เคียงข้างทุกคืนวัน เรียนหนังสือด้วยกัน ชมหิมะด้วยกัน ดีดพิณรำกระบี่ด้วยกัน ร่วมกันสร้างชื่อเสียงเลื่องระบือ สายตาของทุกผู้คนถูกนางดึงดูดเอาไว้ ราวกับต้องมนต์สะกด ต่างมองตามสายตาของนางไปจับยังป่าทึบตรงหน้า ณที่ไกลออกไปความเคลื่อนไหวผิดสังเกตเล็กน้อย แทบมองไม่เห็น อย่างแช่มช้า บนพื้นหิมะสีขาวได้ปรากฏทหารหาญร่างแกร่งกำยำขึ้นหลายสิบคน กลุ่มทหารที่โผล่มาแยกตัวออกสองฟากอย่างไร้ซุ้มเสียง เว้นช่องตรงกลางเอาไว้ ทางด้านหลังของกลุ่มทหาร เงาร่างสูงตรงสง่างามก้าวเนิบช้ามาข้างหน้า คิ้วเรียวดุจกระบี่ ในตาดุจดวงดาว ริมฝีปากบางเฉียบไม่ขยับ กลับดูราวแฝงรอยยิ้มอยู่รำไร ดวงหน้าสง่างามคมคาย ขาดความคมสันเช่นที่ฉูเป่ยเจียมี หากเพิ่มความอ่อนโยนละมุนละไม กระนั้นมือซึ่งกุมกระบี่ของเขากลับมั่นคงเฉกเดียวกับฉูเป่ยเจีย นับตั้งแต่นาทีที่เขาปรากฏกาย สายตาของพิงถิงไม่ได้เบนห่างแม้แต่ชั่ววินาที เช่นเดียวกับที่สายตาของเขาจับอยู่ยังร่างของนางเพียงผู้เดียว เหอเสียย่างเท้าเนิบช้าตรงเข้ามาหา ทิ้งรอยเท้าลึกสม่ำเสมอกันทุกรอย เป็นแนวยาวเอาไว้บนพื้นหิมะ ม่อหรานกุมด้ามกระบี่แน่น สายตาประดุจเหยี่ยวของเหล่าทหารองครักษ์ต่างจ้องเขม็งไปที่เหอเสีย โค้งเอวลงราวกับพร้อมที่จะใช้ความเร็วและพลังอันดุดันสูงสุดโถมเข้าใส่ได้ทุกเมื่อ ในป่าทึบฟากตรงข้ามผู้ซึ่งติดตามเหอเสียออกมาคือทหารชั้นเลิศในชุดรัดกุมกลุ่มใหญ่ขนาบอารักขาอยู่สองข้างกายทุก2 ถึง 3 ก้าวที่เหอเสียก้าวตรงมาจะมีมือธนูผลัดกันก้าวออกมาคุกเข่าลงน้าวคันศรปลายศรเล็งไปยังพวกที่พิงถิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพียงน้าวศรโดยไม่ได้ยิงขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกันเหอเสียก็ชะงักเท้าลงชายหนุ่มได้ยืนอยู่ตรงหน้าพิงถิงอยู่ใกล้ถึงเพียงนั้นใกล้เสียจนพิงถิงสามารถมองเห็นประกายสับสนในดวงตาเจิดจ้าดั่งดวงดาวที่เจ้าตัวพยายามข่มเอาไว้อย่างยากเย็น ลมหนาวผนึกอากาศให้จับตัวเป็นน้ำแข็งผนึกระยะห่างระหว่างทั้งสองให้แข็งค้างอยู่เพียงนั้นราวกับแม้ก้าวเดียวก็มิอาจก้าวออกและแม้ก้าวเดียวก็มิอาจถอนกลับ ผนึกค้างหัวใจและร่างกายของทั้งคู่ผนึกค้างคำพูดที่คิดจะเอ่ยกลับมิเอ่ยและพลอยผนึกค้างไปถึงกลิ่นอายแห่งการประหัตประหารรวมถึงอดีตของวังจิ้งอานหวาง แม้แต่เหอเสียเองก็ยังนึกไม่ถึงว่ายามเมื่อได้พบพิงถิงอีกครั้งเข้าจริงๆเขาจะรู้สึกพลุ่งพล่านสับสนและเจ็บปวดกับสายตาของนางถึงเพียงนี้ได้ นายน้อยดูสิเจ้าค่ะ สุดท้ายพิงถิงก็เป็นผู้ทำลายความเงียบขึ้นก่อนหญิงสาวคลี่ยิ้มกว้างนิ้วเรียวดุจลำเทียนชี้มาที่ตัวเอง สวยไหมเจ้าคะ กระโปรงแดงเข้มถูกขับเน้นด้วยหิมะขาวพิสุทธิ์จนดูโดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ หิมะที่ขาวสะอาดเสียจนไร้รอยมลทินแม้แต่น้อยนิดนี้ได้ดึงเขาให้หวนกลับไปสู่วังจิ้งอานหวางอันสงบสุขอย่างฉับพลันพิงถิงในวัย 13-14 ปีเดินปนวิ่งผ่านหิมะตรงเข้ามาหาชายกระโปรงสีแดงเข้มปัดป่ายอยู่บนพื้นหิมะเกิดรอยกว้างลากเป็นทางยาว เด็กสาวทำแก้มป่องพูดใส่ตัวเขาที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในศาลาว่า นายน้อยโกหกสีนี้เอามาทำเป็นชุดกระโปรงแล้วไม่เห็นจะสวยเลยสักนิดทั้งดาดดื่นทั้งทื่อข้าจะไม่สวมอีกแล้ว พูดจบก็หันกายผละจากไป อย่าเพิ่งไปสวยมากเลยล่ะสวยจริงๆนะข้าไม่ได้โกหกเจ้าพิงถิงอย่าเพิ่งไปสิมาให้ข้าวาดรูปให้เจ้าสักรูปก่อน เขากระโดดจากศาลาออกไปที่ผืนหิมะในทันทีแล้วรั้งนางเอาไว้หัวเราะเสียงดังอย่างอารมณ์ดี แค่รูปเดียวเองวาดออกมาให้เจ้าดูเจ้าจะรู้เองว่าข้าไม่ได้พูดผิด หิมะขาวยังคงเดิมหากแต่หวังจิ้งอานหวางกลับกลายเป็นเถ้าถ่านไปเสียแล้วเหอเสียสูดหายใจลึกเจ้าไม่ชอบสวมชุดสีแดงเข้มมากที่สุด แต่นายน้อยกลับชอบให้ข้าสวมสีนี้มากที่สุด พิงถิงนิ่งจ้องมองชายกระโปรงสีสดอยู่เงียบๆก่อนจะถามเบาๆท่านยังจำเมื่อครั้งข้าสวมชุดกระโปรงสีแดงอยู่กลางพื้นหิมะได้อีกหรือ เสียงที่เอ่ยดังเส้นด้ายชักพาไปสู่เรื่องราวนับไม่ถ้วนอันไกลโพ้น จำได้สิ เหอเสียถอนหายใจอย่างหดหู่ข้ายังรู้อีกด้วยว่าตัวเจ้าในตอนนี้สวมชุดนี้ก็เพื่อข้า ชายหนุ่มถอนหายใจเบาๆปลดเสื้อคลุมขนเตียวเนื้อหนาหนักที่พันอยู่รอบไหล่ลงมาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวทุกผู้คนของทั้งสองฝ่ายต่างพากันใจเครียดเขม็งเพราะความเคลื่อนไหวเพียงก้าวเดียวนี้ดอกสอนที่พาดสายแทบจะถูกปล่อยฝ่าอากาศออกไปอยู่รอมร่อแต่ชายหนุ่มเพียงคลุมเสื้อคลุมให้เบาๆบนไหล่ของพิงถิงเท่านั้นแล้วใช้ฝ่ามืออุ่นจัดกุมสองแก้มของนางเป็นการให้ไออุ่นเหมือนเช่นในกาลก่อน ดูสิแก้มเย็นจัดจนแข็งไปหมดแล้ว แม้แต่รอยยิ้มที่แต่งแต้มอยู่บนริมฝีปากก็ยังเหมือนในกาลก่อนไม่ผิดเพี้ยนพิงถิงยืนนิ่งให้ชายหนุ่มคลุมเสื้อคลุมให้และให้เขาช่วยให้ไออุ่นสองแก้มที่ถูกความหนาวจนแดงก่ำอย่างว่าง่ายฝั่งเหอเสียเอ่ยอย่างอ่อนโยนว่า ใหญ่ต้องทำเช่นนี้ด้วยหรือหากเจ้าไม่สวมชุดสีนี้ข้าจะไม่ยอมออกมาพบหน้าเจ้าหรือข้าคือผู้ที่ไร้หัวจิตหัวใจจนถึงขั้นสามารถลืมเลือนความผูกพัน15 ปีได้โดยสิ้นซากจริงๆชายหนุ่มเพ่งมองนางอย่างเอ็นดูยกมือขึ้นปลดมวยผมบนศีรษะของนางออกทีละน้อยให้เส้นผมดำขลับทิ้งตัวลงทีละปอยทีละปอย เจ้าไม่เคยลงมือเกล้าผมแบบนี้เองมาก่อนถึงจะดูเหมือนแต่เมื่อก่อนข้าไม่ได้เกล้าให้เจ้าแบบนี้สักหน่อย สายตาของทุกผู้คนจ้องเขม็งมาคนหนึ่งคือพระชามาดาของอวินช้างอีกคนหนึ่งคือสตรีของเจิ้นเป่ยหวางหากแต่ทุกคนกลับรู้สึกว่าภาพฉากนี้ทั้งบริสุทธิ์และงดงามเหมือนเช่นความทรงจำที่ดีที่สุดซึ่งทุกผู้คนต่างก็มีอยู่ในส่วนลึกของหัวใจจะกลัวก็มีผู้ที่ไม่รู้จักกาลเทศะส่งเสียงกระแอมไอออกมาและทำให้ภาพอันงดงามตรงหน้าทั้งมวลต้องมีอันแตกร้าวทลาย หลงเหลือเพียงเศษซากแห่งความเป็นจริงแตกกระจายเกลื่อนพื้นอดีตได้หวนคืนมาชั่วขณะอย่างปราณีราวกับว่าพิงถิงยังคงเป็นสาวใช้ของเขาร่วมขี่ม้าห่อตะบึงร่วมกินร่วมดื่มร่วมเล่นสุขสนอย่างไม่มีการหวั่นเกรงร่างที่บอบบางและอบอุ่นถึงเพียงนั้น ดวงตาที่เปล่งประกายสุขใสถึงเพียงนั้นสาวน้อยที่จะมุ่นคิ้ว หรือแย้มยิ้มก็ล้วนทำให้เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจไปเสียทั้งสิ้น ตั้งแต่เมื่อไรหนอที่ขอเพียงนึกขึ้นได้ เขาก็จะร้องตะโกนเรียกพิงถิงพิงถิงแล้ววิ่งหาอยู่ในวังเจอใครเป็นต้องถามและมักจะพบกับพิงถิงที่รีบร้อนวิ่งมาหาเพราะได้ยินเสียงเรียกตรงหัวมุมไหนสักแห่งเมื่อเงยหน้าขึ้นสายตาสุกใสสองคู่ก็จะปะทะกันตรงๆและได้ยินนางถามว่า มีอะไรอีกเล่าเจ้าคะข้ากำลังยุ่งอยู่ไม่มีเวลาว่างมาทำตัวเป็นเสานิ่งๆให้นายน้อยวาดภาพหรอกนะเจ้าคะ ฉูเป่ยเจีย ฉูเป่ยเจียเป็นใครกันมันมีสิทธิ์อะไรมาแย่งวิญญาณแย่งหัวใจของพิงถิงไปมีสิทธิ์อะไรมาทำให้เวลา15 ปีที่อยู่ร่วมอย่างสนิทชิดเชื้อไม่เคยกินแหนงต้องมีอันสู้เวลาเพียงไม่กี่วันที่มันแข็งขืนครอบครองนางได้ พิงถิงข้าคิดถึงเจ้า กองทัพใหญ่300,000เคลื่อนมาประชิดชายแดนบีบให้ตงหลินหวางต้องสั่งให้ฉูเป่ยเจียจากไปล้วนทำเพื่อเจ้าทั้งสิ้น ดูสิว่าฉูเป่ยเจียทำกับเจ้าอย่างไรพอได้รับราชโองการก็ทิ้งเจ้าไปทันที เขาไม่ดีกับเจ้าเลยสักนิดเจ้าใหญ่ต้องยอมย่ำยีคุณค่าของตัวเองพวกเรามาเป็นเหมือนเช่นการก่อนไม่มีความสุขยิ่งกว่าหรอกหรือ เหอเสียชี้ไปยังเหล่าทหารชั้นเลิศที่ยืนรวมกันอยู่อย่างหนาแน่นทางด้านหลัง ข้านำทัพปีนเขาลุยน้ำมาจนถึงที่นี่แต่กลับอดกลั้นไม่สั่งให้บุกโจมตีพิงถิงหรือเจ้าไม่เข้าใจเจตนาของข้าจริงๆข้าไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเจ้าเลยสักนิด เจตนาของนายน้อยคือต้องการให้ข้าติดตามนายน้อยไปหรือเจ้าคะ หญิงสาวเอ่ยถามเบาๆด้วยแววตาเลื่อนลอย เจ้าไม่ยินยอมหรือ จะได้อย่างไรแล้วเจ้าคะ สายตาหญิงสาวเลื่อนไปจับอย่างธงขาวที่ลอยอยู่สูงเกรงว่านี่คงจะเป็นความอัปยศครั้งแรกที่ลอยโบกสะบัดอยู่ในพื้นที่ของฉูเป่ยเจีย ธงขาวก็ชักไปแล้วพิงถิงยังจะสามารถพูดว่าไม่ได้อีกหรือ จบคำก็คลี่ยิ้มบางเหลือบสายตามองเหอเสียโดยไม่หันหน้ามา นายน้อยคิดจะพาตัวไปหรือพาหัวใจไปเจ้าคะ สายตาเจ็บปวดของเหอเสียวูบขึ้นแล้วหายวับเอ่ยเสียงหนัก ต้องการทั้งสองอย่าง ริมฝีปากงามได้รูปผุดรอยยิ้มปวดร้าวขมขื่นพิงถิงถอนหายใจ นายน้อยเจ้าคะ ที่นายน้อยทำแบบนี้มีสักกี่ส่วนกันที่ทำเพื่อพิงถิง จริงๆที่นายน้อยไม่คิดจะใช้กำลังกับข้าก็แค่เพื่อต้องการจะทำร้ายจิตใจฉูเป่ยเจียให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นเท่านั้น หากเขาได้ทราบว่าข้ายินยอมติดตามนายน้อยไปด้วยความสมัครใจ มันจะสาสมใจเสียยิ่งกว่าทำให้ฉูเป่ยเจียพ่ายแพ้ในการศึกที่ชายแดนได้เสียอีก ถอนหายใจเบาๆอีกหลายครั้งน้ำเสียงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสงบเยือกเย็น ช่างเถิด ขอเพียงนายน้อยรับปากข้าเรื่องหนึ่ง ข้าก็จะยอมออกเดินทางตามนายน้อยไปด้วยความสมัครใจ เหอเสียเพียงยินเสียงสายพินดีดก็ทราบเจตนารมณ์ถามออกมาทันทีว่า เจ้าจะให้ข้ารอนานแค่ไหน6 ค่ำ พิงถิงชูเป่ยเจียไม่มีทางกลับมาหรอก ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะติดตามท่านไป ยกนิ้วชี้ขึ้นมายังริมฝีปากแล้วกัดโดยแรงเลือดสีแดงสดหยดลงกระทบพื้นหิมะดังดอกเหมยสีแดงก่ำชวนสถานขวัญพลันผลิบาน ข้าปายพิงถิงขอสาบานต่อฟ้าหากถึงวัน6 ค่ำแล้วเจิ้นเปยหวางไม่ได้กลับมา ข้าจะยินยอมติดตามเหอเสียพระชามาดาแห่งอวินช้างจากไปโดยไม่มีทางนึกเสียใจอย่างเด็ดขาดหากละเมิดคำสาบานนี้ขอให้ข้าตกตายโดยไร้ที่กลบฝัง คนของทั้งสองฝ่ายซึ่งอยู่ในที่นั้นต่างได้ยินคำสาบานเสียงดังแจ่มชัดของนางกันทั่วหน้าและต่างรู้สึกเหนือความคาดหมายเป็นอย่างมาก ทหารดุดันการศึกคับขันเหอเสียศักดิ์ฐานะสูงส่งลอบเคลื่อนทัพมาจนถึงที่นี่ยิ่งเสร็จศึกถอนตัวกลับไปได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นบัดนี้กำลังทหารแตกต่างกันราวฟ้ากับดินนำซ้ำทหารของเจิ้นเป่ยหวางได้ชักธงขาวไปแล้วจับเป็นปายพิงถิงมาเสียเลยก็สิ้นเรื่องใหญ่ต้องเสี่ยงภัยรอเวลา2 วันนี้ไม่มีผู้ใดยอมรับปากเงื่อนไขแบบนี้แน่แต่ความฮึกหาญของเหอเสียพลันประดังพยักหน้าเอ่ยรับว่า ตกลงหากผ่านวัน6 ค่ำไปแล้วข้าจะมารับเจ้า ม่อหรานเห็นอีกฝ่ายหันกายเดินกลับไปอย่างไม่มีการลังเลแม้แต่น้อยบรรดาทหารองครักษ์ที่ติดตามมาคอยให้การคุ้มครองตลอดทางเหล่ามือธนูค่อยๆถอยหลังกลับไปเป็นรูปพัดโดยที่หัวธนูยังคงเล็งไปทางเรือนเร้นกายชายหนุ่มมองกลุ่มทหารของฝ่ายนั้นค่อยๆถอยกลับเข้าไปในป่า จวบจนไม่เหลือร่องรอยจึงค่อยรู้สึกตัวว่าฝ่ามือที่กุมกระบี่ไว้มีแต่เหงื่อเย็นเยียบเปียกชุ่ม ผืนหิมะกว้างไพศาลช่างว่างเปล่าจนอ้างว้างพิงถิงยังคงยืนหยัดอยู่ที่นั่นจ้องมองไปทางทิศที่เหอเสียลับกายไป ไปกูเหนียงขอรับ ม่อหรานก้าวเข้าไปหาหนึ่งก้าวร้องเรียกเบาๆพิงถิงหันหน้ามาดวงหน้าเนียนซีดขาวจนใสแทบจะมองทะลุผิวลงไปได้หญิงสาวขยับริมฝีปากฝืนเค้นรอยยิ้มหดหู่ออกมาความผูกพัน15 ปีแลกเวลามาได้2 วันกลับไม่ได้ขยับเท้าเพียงแต่เงยหน้าขึ้นมองไปทางตะวันออกอย่างเลื่อนลอยถามเบาๆดูจากความหมายที่เขาพูดมา หวางเยี่ยไม่มีทางเร่งกลับมาถึงก่อนวัน6 ค่ำอย่างแน่นอนเจ้าคิดว่าอย่างไร ม่อหรานกล่าวอย่างลังเล เหอเสียมั่นใจถึงเพียงนี้น่าจะเป็นเพราะมีต้าหวางคอยให้การช่วยเหลืออยู่ที่ม่อเอินหากเป็นเช่นนี้เกรงว่า หวางเยี่ยเป็นบุคคลระดับใดกันหากเขาตั้งใจที่จะกลับมามีหรือที่ใครจะรั้งไว้ได้ น้ำเสียงพิงถิงบอกความเชื่อมั่นเอ่ยเบาๆ หากในใจของเขามีค่าก่อนวันหกค่ำเขาจะต้องเร่งกลับมาถึงอย่างแน่นอน ต้องกลับมาทันอย่างแน่นอน หญิงงามยอดสุราอำนาจบังคับอาวุธคมกล้าล้วนไม่อาจรั้งเขาไว้ ขอเพียงจดจำนัดหมายของเราได้เขาจะต้องเร่งกลับมาพบข้าก่อนที่วันหกค่ำจะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน จุ้ยจวีอยู่ในเขตเรือนหลังเล็กเป็นเพื่อนหงเฉียงด้วยใจเต้นระทึกครั้นเห็นธงขาวถูกชักขึ้นเหนือประตูนางก็โอบหงเฉียงที่ตกใจจนหน้าซีดขาวราวกระดาษมาปลอบโยนเบาๆพลางสดับฟังเสียงจากรอบด้านอย่างระแวดระวังทว่าไม่มีเสียงฆ่าฟันแม้แต่น้อยประหนึ่งว่าแม้สายลมยังตระหนกเสียจนไม่กล้าเปล่งเสียงร้องคำรามหลังจากรอเสียจนประสาทที่ตึงเครียดใกล้จะขาดผึงจึงค่อยมองเห็นม่อหรานเดินตามพิงถิงกลับเข้ามาดวงหน้าพิงถิงซีดขาวจนดูใสเปล่งประกายอ่อนล้าอย่างเข้มข้นดุจน้ำหมึกเสื้อคลุมที่คลุมอยู่บนไหล่กลับไม่ใช่สีขาวล้วนเช่นเมื่อตอนที่ออกไปจากเรือนแต่เปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมขนเตี่ยวชั้นเลิศสีเข้ม จุ้ยจวีเดินตามหลังทั้งสองเข้าไปในตัวเรือนเงียบๆอย่างทราบสถานการณ์เมื่อเห็นพิงถิงไม่เอ่ยอะไรแม้แต่คำเดียว นางก็ไม่ออกปากถามให้มากความยกน้ำชาร้อนจัดมาให้พิงถิงดื่มก่อนจะจัดให้นอนลงให้สบายแล้วค่อยหันมาส่งสายตากับม่อรานที่ไม่เอ่ยอะไรแม้แต่คำเดียวเช่นกันจากนั้นเลิกเปิดม่านประตูเดินออกไปข้างนอก นี่มันเรื่องอะไรกันข้าเห็นธงขาวถูกชักขึ้น จุ้ยจวีมีศักดิ์ฐานะพิเศษทั้งยังคบหารู้จักกับม่อหรานมาเนิ่นนานจึงโพล่งถามออกไปตรงๆม่อหรานขมวดคิ้วแล้วเล่าเรื่องให้ฟังโดยละเอียดเหตุการณ์เกิดขึ้นและดำเนินไปชนิดที่รับมือไม่ทันแต่ปายพิงถิงกลับสามารถช่วงชิงเวลา2 วันมาได้ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อจุ้ยจวีได้ยินว่าเหอเสียรับปากในทันทีในตาก็เปล่งประกายว่าระบายลมหายใจยาวถอนหายใจกล่าวเนิดช้า มิน่าเล่าผู้คนถึงได้พูดกันว่าเสี่ยวจิ้งอันหวางแห่งกุยเลอร์คือบุคคลเดียวที่สามารถเทียบเคียงกับหวางเยี่ยของพวกเราได้ในตอนนี้ ความใจกว้างและโอ่อ่าผ่าเผยถึงระดับนี้มีหรือไม่ทำให้องค์หญิงแห่งอวินฉางหลงไหลจนสองมือประคองมอบอำนาจปกครองอวินฉางให้ไปได้ แผนนี้มีเพียงปายพิงถิงเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ และข้อตกลงนี้ก็มีเพียงเหอเสียเท่านั้นที่จะยอมรับปาก นอกจากพวกเขาสองคนแล้วไซหากเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นคนใดจะไม่มีทางปรากฏสถานการณ์ที่ไม่มีทางเป็นไปได้เช่นนี้โดยเด็ดขาด ม่อรานกลัดกลุ้มอย่างลึกล้ำขมวดคิ้วกล่าวว่า ปายกูเหนียงดูจะมั่นใจเอามากๆบอกว่าหวางเยี่ยจะต้องกลับมาทันอย่างแน่นอนแต่หากหวางเยี่ยกำลังถูกทางโน้นถ่วงเอาไว้แล้วจะทำอย่างไรกันดีจากแต้มต่อในมือของเหอเสียต่อให้คนของฝ่ายเราทุ่มเทเสี่ยงตายก็ไม่มีทางพาปายกูเหนียงเข็นฆ่าฝ่าออกไปได้อยู่ดี จุ้ยจวีนิ่งเงียบงันอยู่อึดใจใหญ่ค่อยกล่าวว่า ต่อให้พวกเจ้าสามารถพาปายกูเหนียงเข็นฆ่าฝ่าออกไปได้ปายกูเหนียงก็ไม่มีทางยอมติดตามไปกับพวกเจ้าหรอกเหอเสียเสี่ยงอันตรายร้ายแรงส่งเสริมความมุ่งหวังนี้ของนางแล้วนางมีหรือจะเป็นผู้ที่ทวนคำสาบานได้อย่าว่าแต่หญิงสาวเม้มปากแน่นจ้องมองรองเท้าปักลวดลายของตัวเองอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะเอ่ยเบาๆหากหวางเยี่ยดูเบานางจริงๆโดยไม่รีบกลับมาให้ทันอย่างนั้นนางยังรั้งอยู่ที่นี่ไปเพื่ออะไร ปายพิงถิงผู้สง่างามมากรักปราดเปรื่องรู้ใจนางนั้นหาใช่คนธรรมดาทั่วไปนางทนความลำบากตรากตรำนับร้อยเท่าได้หากแต่ไม่อาจทนปวดร้าวใจ